Sport of the Day กับสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชุดลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 เดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้ว หลังเสร็จสิ้นภารกิจการแข่งขันสนามแรกที่บราซิล โดยผลงานของทีมสาวไทย ลงสนาม 4 นัด แพ้ 4 นัดรวด ไม่มีคะแนน อันดับโลกล่าสุดตกไปอยู่อันดับที่ 14 ของโลก แทบจะหมดโอกาสลุ้นโควต้าไปเล่นโอลิมปิกเกม 2024 แน่นอนแล้ว ขณะที่นายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ใช้เวลาที่รอนักกีฬาเดินทางมาถึง กล่าวขอโทษแฟนๆวอลเลย์บอลที่ทำผลงานได้อย่างไม่น่าประทับใจ ส่วนกัปตันแนนทัดดาวนึกแจ้ง ยอมรับว่าเสียใจที่พ่ายแพ้ 4 นัดรวด แต่กีฬามีแพ้มีชนะ ส่วนกระแสที่นายกสมาคมลาออก โค้ชยะลาออก ไม่อยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลมองแบบนั้น เพราะทุกคนทำงานเป็นทีม และในฐานะกัปตันทีม เรื่องนักกีฬาต่อต้านโค้ชไม่เป็นความจริง อยากให้แฟนวอลเลย์บอลเชื่อมั่นในตัวของพวกเราต่อไป ขณะเดียวกันโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรประธานหัวหน้าผู้สอนทีมชาติไทยที่แฟนๆวอลเลย์บอลอยากให้กลับมาคุมทีมชาติไทยอีกครั้ง ได้โพสต์ข้อความบน Facebook ส่วนตัว ประกาศขอรับผิดชอบในฐานะประธานเทคนิค ด้วยการลาออกจากตำแหน่งที่ดูแลแผนยุทธศาสตร์พัฒนาทีมชาติ รวมถึงเสนอรายชื่อผู้สอนทุกชุด พร้อมขอให้ทีมงานได้ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ เพื่อได้แก้ไขข้อบกพร่อง ให้ความช่วยเหลือนักกีฬาในการแข่งขันอีก 3 สนาม ช่วยกันสร้างความสุขให้แฟนๆทุกคนต่อไปสำหรับทีมนักตบลูกยางสาวไทย เตรียมฝึกซ้อมทันทีที่การกีฬาแห่งประเทศไทย ก่อนจะเดินทางไปแข่งขันที่สนาม 2 ที่ประเทศมาเก๊าในวันอาทิตย์นี้ โดยนัดแรกทีมสาวไทยจะลงสนามพบกับโดมินิกัน ทีมอันดับ 9 ของโลกในวันที่ 28 พฤษภาคม เวลา 15 นาฬิกาช่อง 7 HD ถ่ายทอดสดให้ชม สิงโตน้ำเงินครามเชลซี ประกาศแยกทางมาริซิโอ ปอเซตติโนกุนซือใหญ่ทันที หลังฟุตบอลพรีเมียร์ลีกปิดฉากลง มาริซิโอ ปอเซตติโนเข้ามาคุมทีมเมื่อหน้าร้อนปีก่อนด้วยสัญญาคุมทีม 2 ปี แม้กุนซือชาวอาร์เจนตินาจะเริ่มต้นไม่สวยนัก แต่สุดท้ายเชลซีมาเข็นฟอร์มเก่งได้ในช่วงท้ายฤดูกาลและขยับจบอันดับ 6 ได้โควต้าไปลุยฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกแต่ดูเหมือนว่าผลงานในช่วงท้ายชนะ 5 เกมรวดจะไม่เพียงพอ ล่าสุดเชลซีบรรลุข้อตกลง แยกทางปอเซตติโนเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยความยินยอมกันทั้งสองฝ่าย ปอเซตติโนกล่าวหลังจากแยกทางกับทีม ขอบคุณกลุ่มเจ้าของสโมสรเชลซี และผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาสำหรับโอกาสที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของฟุตบอลแห่งนี้ สโมสรแห่งนี้อยู่ในตำแหน่งที่ดีในการก้าวไปข้างหน้าในพรีเมียร์ลีกและฟุตบอลยุโรปในปีต่อๆไป ทั้งนี้เชลซีกำลังหาตัวแทนโปเชตติโนโดยแสดงความสนใจไปที่คีแรนแมคเคนนาของอิปสวิชทาวน์รูเบน อโบริมของสปอร์ติ้งดิสมอนและแรงซองกอมปานีของเบอร์ลี่ ด้าน BBC Sport สื่ออังกฤษเชื่อว่าการดึงโจเซ่ โมรินโญ่กับโทมัส ทูเคิลกลับมาคุมทีมไม่อยู่ในแผนของสโมสรเนื่องจากสโมสรต้องการโค้ชหนุ่มที่ไฟแรง เดือดไม่ไหวเปิดโผโปรแกรมเดือดศึกวันลุมพินี 65 ที่จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 31 พฤษภาคมนี้ โดยล่าสุดมีการเปิดเผย 2 คู่ชกชูโรงออกมาเรียกน้ำย่อยให้แฟนมวยทั่วประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้แก่คู่เอกนำรายการจ้าวเสือใหญ่ม.กรุงเทพธนบุรีพบกับผึ้งหลวงบ้านแรมบ้าในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์และคู่เอกภาคอินเตอร์ยอด ไอคิว อ.พิมลศรีเปิดศึกภาคที่ 2 อิลยาส มูซาเอฟยอดนักมวยจากรัสเซียในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์คู่เอกนำรายการเป็นการโคจรมาพบกันของ2นักชกจอมบูระหว่างจ้าวเสือใหญ่ม.กรุงเทพธนบุรีนักสู้ผู้มีดีด้านศิลปะแม่ไม้มวยไทยวัย 22 ปีจากเมืองกรุงเผชิญหน้ากับผึ้งหลวงบ้านแรมบ้ามวยเดือดผู้ไร้พ่ายวัย 24 ปีจากอุบลราชธานีในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทด้านคู่เอกภาคอินเตอร์เป็นการเปิดศึกล้างตาระหว่างยอดไอคิว อ.พิมลศรีนักสู้เชิงสูงวัย 22 ปีจากบุรีรัมย์เปิดโอกาสเจอกับทางด้านอิลยัส มูซาเอฟคู่ปรับเก่าวัยเดียวกันจากรัสเซียให้แก้มือให้หายคาใจในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทแฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมทางโซเชียลมีเดียวันและรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เริ่มเวลา 20:30 น.เป็นต้นไป